เนาะ กลับมาเมือแล้วล่ะ เห็นดองเลง ไปพ้อกันอยู่หอไตพี่น้อง หอไตปีดก
ไปพ้อกันอยู่
ฝนสิตกเลยได้นี่ ถ้าเบิ่งน้อง
เบิ่งดู ถ้าด้วย
เออ เบิ่งดู
เป็นงอนเป็นงอนอยู่
ปาดพี่น้อง
ฝนสิตกเลย ตีลังกาถ่ายแล้วนะ
เฮ้ย เบ็ดถึกปลา เบ็ดถึกปลา
เอาเลย
<laughs> เด้ เจ้าของเผาอยู่นี่นะ นี่ เผาเบ็ดอยู่นี่
เอาแล้ว เอามากับย่างเอาไปนี่
ไป ไปต่อ
ไปใช่ไปเลย
โอ้ แต่ฝืดผู้มันฝนสิมาแล้ว เป็นน้ำเฮาบ่ออกจากบ้านนี่ฝนยังบ่ตกนะ
หากจะมันสิตกแต่
<laughs>
ถ่ายรูปกันไหม
โอ้ย น้องต้นไม้ใหญ่
ฝนสิตกแล้วเว้ย
โอ้ ทางนี้มาต้อนรับอยู่ทางนี้ เฮาเพิ่นบ่ได้ซื้อหยังมาให้กิน เพราะว่าก็เฮาสิบ่กล้าซื้อ คือมันหุบใส่เฮาย้าน นั่นแหละพี่น้อง เฮาพามาเบิ่งซื่อๆ เฮาไม่ไกลเอาโพด กูว่า กลับมาเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ไป
ไปหาหนังเผารถเขาอยู่
<laughs> เผารถงาม ใครแล้วบ่เอากระแจไว้มันได้ขับใส่เบิ่งเฉย ฮะ ใหญ่กว่าหมู่เฮ้ยวันนี้นะ นี่ หลังนี่
ก็จะไปใกล้อยู่ด้วย
มันอยากโดดใส่
วาย
มันหวงรถแล้ว มันหวงรถแล้ว นั่นน่ะ จับตัวโปรดอยู่
อย่าเลย
หวงรถแล้ว
เกลือมาก่อนกู ใส่เครื่องยนต์ไว้ก่อน
ใช่แล้ววะ คือว่าเห็นต้นเด่นต้น
โอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่ก็มาขู่ เฮ้ย สิใส่หมวกกันน็อกแล้ว <laughs> สิใส่หมวกกันน็อกแล้ว
อู้ ลิ้นไหลกูเว้ย
ไปปะ ไปต่อ หอไต
เออ มาแล้วมาก่อน
หอไต ใช้ผ้าใหญ่ๆ ที่เขาจะ เออ เด้พุ่นเนาะ นี่เนาะ เป็นเฮือนบูฮาน เป็นหอบูฮานไปหน่อย มีแต่ไม้ได้เนาะ ไม้ทั้งนั้นเลย สวยหรูพี่น้อง สวยงามหลาย พู้นจะไปถ่ายรูปพระใหญ่พู้น เพราะว่าเขาฮิตกันนะนะ
อันนี้ก็เอาจากขาหนึ่งแค่ เดี๋ยวขาหนึ่งสองขา
เฮาก็
สามขาลงรถปลาใหญ่ผูกบ่
ตกบ่ตกกับเบิ่ง ฟังเบิ่งฝนนี่แหละ ว่าเฮาก็อาศัยฮ่มเพิ่นนี่แหละ
นี่ละ ที่เว้าน่ะ
พระใหญ่นี่
นี่นะ เฮ้ย ปลาจะปลาหน่อย ปลา
หัวแล้ว
นะ มันบอกนะ มันได้ปลา
บัว บัว
ครับ สร้างต้นละโล 2 โล
ผ่านเจอบ่เคยเห็นปลาใหญ่ ตัวเงา ตัวเงา บ้านหนองลำจันพี่น้องเอ้ย เมืองจำพอนเด้อพี่น้องเด้อ จื่อเอา ประเทศลาว เออ ฟ้าผาใหญ่พี่น้อง
ปลา
เขามักถ่ายกันในไสวะ
จะแหลว
เขาฮิตกันถ่ายอยู่ได้หู
ไปเขาฮิตเขาไปเอาแบบเขาบ่ฮิตคือเขาก็ได้
เออทางได้ทางเขา
พูดทางเขาพูด
พี่จะไปลัดเขาบ่ได้ได้
จะเป็นแนวเลย
ครับพี่น้อง
อะไรคนตกบ่
เอาแบ่รัดได้แย่นะ ไอ้คนตกให้เข้าไทย เดี๋ยวมันสิถ่ายบ่ได้ฝนตก อากาศดีบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีขนาดเลย
บรรยากาศว่าพี่น้องเอ้ย ดีหลายคนที่ตกห้ามบรรยากาศพี่ทางนี้ก็เขาได้เนาะพี่ทางเขาโดยตรงนะ
ไป ตายยายเลยตาย ตายไปเลย
พี่น้องเพิ่นสร้างเป็นพระใหญ่
เรื่องต่อเฮ้ย
ฮะ
ต่อ
มาตาดีเลยขึ้นห้องต่อ
เฮ้ยบ่ต้องหาเลยแม่นแน่
นี่แหละเขาเจ้ามักถ่ายนี่นะ
บ่ห้าบ่แม่นเลย บ่ห้าเฮ้ยบ่ห้าบ่ห้า
ใส่
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
แม่นบ่น่ะนะ
สี่ห้า
เส้นใส่บาทเฮ้ยบาท ใส่บาทผัก ธนาคารบุญ
มันมีสองห้างเฮ้ยได้ละห้างหนึ่ง
เนาะ
เฮ้ยบ่นี่ก็บ่นี่ก็มีบ่แม่นแม่ไปเที่ยวทางโ
เออมีอะไรให้
เขาก็มาท่วงแต่ห้างต่อนี่ก็ได้
อ้ยแม่นเขาได้บอกตัวนี้เฮ้ยห้างเดียวว่า
อ่ะ แล้วพี่น้อง มากัน3คนพากันมาเบิ่งต้นนี้กับฝนสิมาแล้วลมบดโวดอยู่
ส่วนลูกแม่นที่เพิ่นที่เขาได้บอกเลย
พวกข้าตลาดเขาถ่ายรูปยิ้มเฉย น้องเขาเห็นแต่เขาเจ้าเอาลง Facebook ว่าถ่ายรูป ในฝาใหญ่แต่ว่าตัวเขาเองเขาก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไส
มื้อนี้มานำเบิ่งบ่
<laughs> เลยผ่านเจยมานำเบิ่ง อยากจะถามผู้สาวอยู่บ้านใดจังน้อยให้ผู้สาวย่างมาก่อน ปลาหยังแหละมาเบิ่งดู
ปลาตะเพียนนี่
แม่นบ่
ปลาปากปลาตัวเฮ้ย
ปลาดุก
เอากับปลาแล้วไปเบิ่งยังวะ ปลานิลบ่
แป๊บลงไปด้วย
ปลาตะเพียน
ปลาหยัง
ปลาปาก ปลาอันตัวปลาเนาะ หลังดำหมดเลย
ป่ากำกะละยังดังดำจุ
ปลาตะเพียนนะ ตัวละโล2โลบ่ได้
ปลา
ทำโล
ใหญ่เลย
ตัวได้หอไตนะตัวนี้
นี่แหละ
หอใหญ่หอน้อย
ห่อไตใช้ห่อไต
นี่หอนี้บ่
จะแหลวเว้ย
ป่า
ปลาลีเด้อโอ้ตัวใหญ่
ตัว
กับป้าแล้วไปเบิ่งยังวะ
เอาแหหวานเฮ้ย
ปลานิลบ่
แอดลงไปด้วย
ปลาตะเพียน
ปลาหยัง
ปลาปาก ปลาอันตัวปลาเนาะ หลังดำหมดเลย
ป่ากำกะละลังดำตุ๊
ปลาตะเพียนนะ ตัวละโล2 โลบ่ได้
ปลา ใหญ่เลย
ตัวได้หอไตนะตัวนี้
นี่แหละ
หอใหญ่หอน้อย
หอไตใช้หอไต
นี่หอนี้บ่
จะแหลวเว้ย
ป่า
ปลาลีเด้อโอ้ตัวใหญ่
เอาแหมาหวานเฮ้ย เฮ้ยถ่ายเอาถ่ายได้ไหมเฮ้ย
มึงไปเจออยู่หัวมึงเห็นอะไรเฮ้ย
เฮ้ยเตรียมถ่ายเลย
อันนั้นไหมวาดเอาไหม วาดเอาใกล้ๆแน่
ป้ามันหยุดผ่านกันเฮ้ย
ปลาแล้ว
กินก็มันหยุดผ่านกันเฮ้ย โอ้เฮ็ดนะโอ้ หวานเป็น
เหมือนเป็นนะมึงนะ บ้านหนองลำจันพี่น้องเอ้ย นี่ฝนตกเลยเอาบ่ได้มือหากับบ่พามือหากับฝนตก
จบละ
นี่ได้หอปลาไตพี่น้องหอไตปีดก โอเคพี่น้องเอ้ยกลับขากลับนี่ ขากลับเบิ่งยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่น้องในเฮียนเขาเจ้าเลิกเฮียนมา พี่ตาม่วนนะเขาเจ้าอยู่ได้
เฮ้ยงานไปที่ใกล้สะดุ้งแล้วสิ
ใส่สะดุ้งนี้ โมเมนต์ต่ำๆเด้อ เราก็ถืออยู่ว่าสะดุ้งนะไปเบิ่งดูยังไปเบิ่งดู
ถามสิเลย
เราได้เยอะ เราได้สะดุ้งเราได้อยู่บนปลานะ กลับมายังมีคนแต่นั้นอยู่แต่พี่น้อง กลับมาก็ยังมีอย่างคนตึกสะดุ้งอยู่ ยืนอยู่นี่แหละ
เมื่อก็จะถ่ายโอ้ยมันจะคู่พันหูผมว่าดีนะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเขาเจ้าย่อเขาจะได้อยู่ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าย่อเขาเจ้าได้อยู่บ่
ปลูกมันก็ตึกกล้าม
<laughs> ได้อยู่เฮ้ยเออถืออยู่ได้นะ ที่น่ะ ปลาขาว ปลาขาว <laughs> ภาษา
เฮ้ยพาเบิ่งกันมาเด้อย่อขึ้นเด้อ
เฮ้ยถือปลาใหญ่นะ เอ้า ปลาเด้อแม่นอะไร บ่ถือ
เกินไป
เฮ้ยว่า ย่างรถเฮ้ยน้ำตื้นเฮ้ย ชมวิวเฮ้ยไป ไปไหนเฮ้ย
ไป เขาจะเอารถไปใส่
โอ้ย จอดรถแล้วคุณจะถูกคนนี้ต้องมาห้องนี้
เขาจะสิบ่เก็บปีเขาจะเก็บปีนะ แล้วเขาน่ะนะห้องน้ำ
ไปบอกคนหามาบอก
ฮะ
ไป
ห้องแต่เยอะ ห้องแต่อยู่ห้องนี้ วะ หากได้ยินอยู่ห้องแต่จะห้องใส่ไฟ
ยากยัง
จันบ่ย่านเนาะ พี่น้องมากับสุเพิ่น กลับจากดงลิงกลับจากดงลิงแล้วก็มาต่ออยู่นี่มาต่ออีกเพราะว่าผ่านก็ผ่านไปแล้ว เห็นยัง สนใจบ่ได้ก็ห้องเอาโลดเด้อนะ
คุณน้าสนใจผู้ทั้งหมด
นี่บ่
ใส่หมวกเขียว
นี่บ่ห้องเอารถ
ห้องใส่เบ็ดเจ้
เฮ็ดใส่หม้อห้อย เดี๋ยวพี่น้อง เด็กผู้บ่าวก็สองนะผู้บ่าวก็สองคนอย่างก่อน เฮ้ย เฮ้ย ผู้บ่าวก็สองคนอย่างก่อนไปห้องเขาจะขึ้นมาตีเฮาดอก
ย่าแล้วเฮ้ยเขาก็เปิดเก๊
เลยเนาะ แล้วไปข้างลุมเฮ้ย มาข้างลุม ผู้นี้ได้อยู่บ่มาเบิ่งก่อน ทางเทิงน่ะประมาณปานใด
สะดุ้งนี่เคยใหญ่ๆ
<laughs> ของแท้ล่ะเนาะ โอ้ยสุดใจเลย หน้าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องทำบ่ได้เพราะว่าน้ำท่วม ได้อยู่บ่เออได้เทื่อละโตแต่ว่าก็ได้เทื่อละโตนี่ก็ถือว่ามานแล้วได้เบิดมื้อนะ3-4เทื่อได้โตหนึ่งก็ยังว่ามานแล้วได้ ตะม่วนนะเขาเจ้าอยู่ได้ละ ผ่านเจอลงไปลุ่มเลย เป็นตาสีเย็นครับพี่น้องเอ้ย ไป แวะซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย เจ้าพานเจย <laughs> หากออกมาแต่หอไตปีดกพี่น้อง
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามาทัวร์มาเลาะเล่นถิ่นจำพอน เมืองจำพอนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ให้เฮาแน่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้